สวัสดีครับ Toys in Memory วันนี้กลับมาอีกแล้ว EP นี้เราก็ได้ของ rare item ใหม่แล้วนะครับ ก็คือ Game and Watch Popeye นะครับเขาเรียกว่าเป็นรุ่น Wide Screen ตอนนี้เราก็ ไปตามมานะครับ ก็หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็แบบนี้ เดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะ มันก็จะมีรุ่นนี้น่าจะออกมา 4 รุ่นนะฮะ ก็จะมีพาราชูทมีตัวปลาหมึก นะครับ มีตัวเชฟ แล้วก็มิกกี้เมาส์ แล้วก็ popeye ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ของเก่าข้ามเวลามาอีกแล้วก็คือ ตั้งแต่ปี 1981 ก็คือปี 2524 นะครับ 43 ปีที่แล้วของเล่นชิ้นนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ insert ให้ดูใกล้ๆนะครับ แต่ว่าเปิดให้ดูก่อนว่าในกล่องก็ จะมาประมาณนี้ ได้คู่มือนะครับ แล้วก็ตัวเกม เดี๋ยวเราไปดู ใกล้ๆกันเลยนะครับ ส่วนคู่มือตัวนี้ก็ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมด เดี๋ยวผมจะแปลให้ดูนะครับ ทุกหน้าว่ามัน เขียนว่าอะไร โอเคครับ ไปดูกันเลย ทีนี้เรามาดู กล่องแบบชัดๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับ นี่นะฮะ หน้ากล่องก็จะเขียนอย่างนี้ เป็น Game and Watch รุ่น Wide Screen นะครับ Popeye ก็จะมีรหัสของเขา PP23 นะครับ Nintendo 1981 นะครับ 1981 ก็คือปี 2524 43 ปีแล้วครับ ส่วนนี้คือด้านหลัง ด้านหลังก็คงจะบอกว่าซีรีส์นี้ของ Wide Screen มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ นอกจาก Popeye ก็จะมี Parachute มีเชฟ นะครับ มี Mickey Mouse แล้วก็มี Octopus ก็คือเกมปลาหมึก เดี๋ยวเราก็จะตามหามาให้ครบนะครับ ในกล่องได้อะไรบ้าง ก็ นี่เป็นแบบนี้เลยครับ สภาพกล่องโฟมเราถือว่าไม่ได้ดีมากนะฮะ แต่ก็ 1คู่มือ อันนี้ก็คงเป็นคำเตือน เดี๋ยวจะขึ้น บอกไว้ให้นะครับ ว่ามันแปลว่าอะไร ส่วนคู่มือก็ นี่ น่าจะวิธีการเล่นนะครับ วิธีการเก็บรักษาเดี๋ยวจะขึ้นตัวแปรไว้ให้นะครับ ให้ครบทุกหน้าเลย โอเค ได้สิ่งนี้ แล้วก็ตัวเครื่อง ด้านหลังมีรู นะครับ เก็บนี่ก่อน นี่สิ่งที่ได้นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกัน เก็บรักษามาอย่างดี นี่ครับ นี่ก็จะมีริ้วรอยนะจอไม่ได้ใสมากเพราะว่า เก่ามากนะ40 กว่าปี มีปุ่ม ขวาปุ่มซ้ายเกม A เกม B เป็นนาฬิกานะครับ นี่คือด้านหลัง นี่คือช่องใส่ถ่าน นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านกันดูนะครับ ก็ สำหรับเกมกดที่เป็นรุ่น wide screen นะครับ มันจะใช้กับถ่านรุ่น LR43 นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านกันเลย เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันนะครับ ก็ นี่เลย LR43 พอแกะถ่านออกมาแล้วนะครับ ก็เอามาใส่ด้านหลังแบบนี้ฮะ สองก้อน คว่ำลงไป เทสถ่านดูสิ โอเค ขึ้นนะครับ พอใส่ถ่านครบปุ๊บ หน้าจอเขาก็จะขึ้นมา แบบนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเวลา มีการโยนที่ Popeye ต้องรับมีอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ ถ้าเรากด time ปึ้ง นี่ฮะ ก็มันก็จะเป็นตัว demo เอาไว้ตั้งโชว์ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา มาลองเกม A ดู นี่ฟังเสียงครับ ก็มีแค่ซ้ายขวานี่ฮะ ถ้ารับไม่ได้ก็ตกไปหนึ่ง นะครับ รับทีหนึ่งคะแนนก็ ขึ้น ทีละหนึ่ง แล้วก็ต้องระวังตัว บูตัสนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ คอยทุบค้อนใส่เรา เท่านี้เองครับ เกมสมัยเก่า นะฮะ ถ้าเราตก3ถัง ตกพื้นรับไม่ได้ ก็ เรียบร้อย ก็ตายไม่ได้มีอะไรนะครับ ทีนี้เกม B ความยากขึ้นของเกม B คือเนี่ยฮะด้านขวาเห็นไหมครับ มันจะมี ตัวนี้มาคอยต่อยด้านขวาด้วย กับด้านซ้าย ความยากก็คือจะมีขวามีซ้ายโผล่ขึ้นมานะครับ เท่านี้เองฮะนี่ฮะ ก็ ทำไปเรื่อยๆฮะคะแนน เกมกดสมัยก่อนก็มีแค่นี้ฮะเป็นนาฬิกาแล้วก็ เล่นเพื่อให้มันเป็นน่าจะเป็น999ครับเสร็จแล้วก็วนมาใหม่ นี่ฮะไม่งั้นก็ถูกทุบก็ตกลงไป แค่นี้ครับความสนุกของ เด็กยุคเก่ามันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆแหละครับ เร็วแล้วก็โยนมาเรื่อยๆอันนี้เกม B เนาะ เนี่ยครับโยนมาทีละ3บ้าง แล้วก็ซ้ายขวาก็ต้องคอยหลบเจ้าลูตัสเนี่ยครับ แค่นี้ครับ สำหรับตัว wide screen ปี 1981 โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองตั้งเวลาดูเดี๋ยวจะลอง สอนวิธีตั้งเวลาครับ วิธีตั้งเวลาก็ง่ายครับ กดไปที่ time ก่อนนะฮะเพื่อเลือก AM หรือ PM นะครับ แล้วก็เอาอะไรมาจิ้มตรงคำว่า ACL ปึ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ฮะแล้วก็กดซ้ายขวาได้เลยนี่ครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มชั่วโมง มี 12 ชั่วโมงเพื่อเลือกเป็น AM หรือ PM นี่ฮะ แล้วก็หลังเที่ยงไปก็เป็น PM ครับ จนถึงเที่ยงคืนแล้วก็มาเป็น AM ส่วนด้านนี้เป็นนาทีกดค้างได้ นะครับพอกดเสร็จปุ๊บ ก็กด time เวลาก็มาแล้วเท่านี้ครับวิธี เซตนาฬิกา ส่วนคู่มือก็ นี่ น่าจะวิธีการเล่นนะครับวิธีการเก็บรักษาเดี๋ยวจะขึ้นตัวแปรไว้ให้นะครับ